อืมน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานอร่อยครับ แล้วก็ กลมกล่อมดีครับ
ลองเลื่อนไป
มีปูกระเทยครับ
มีปูกระเทยด้วยเหรอ
ปูสองกระดอง
อืม นี่อันนี้น้องนั่นทำแน่เลยอืมรสชาติดี
ยอมลงยอมลง
แต่
สามคน
แต่ขามันไม่ต้องกินก็ได้นะครับ ขามันเพราะว่ามันขาไม่ใหญ่ อาจจะไม่มีเนื้อนะครับ
อืม นี่ใส่มะขาม
อ๋อน้ำจิ้มมะขามนี่สูตรใหม่ครับ สูตรนี้อร่อยมากครับ นี่ใส่มะขาม อืม คุณจะนี่มาก็พอกหน้ามานะครับกลัวดำนะครับ นี่ใส่ตรงไหนใส่นี้
เอาละ เอาไหม เอาข้าวไหม
ข้าวยังไม่เอา คนขับเรือไปไหนไม่มากินข้าว วันนี้ผมเอาเจ็ตสกีมานะครับ จอดอยู่ด้านนู้นเจ็ตสกีนะครับ ที่นี่มีห้องน้ำบริการนะครับ ก็ใครมาเที่ยวก็ มีห้องน้ำห้องท่านะครับ มันไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ด มันจะเป็นน้ำจิ้มสูตรสูตรพิเศษเลยนะผมว่า
กินซีฟู้ดนั่นแหละ แต่ว่าเป็นใส่มะขาม
น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรสูตรมะขามนะครับ
ใส่น้ำมะขาม
เคยเคยทานไหมน้ำจิ้มสูตรนี้นะ มันมันส่วนใหญ่มันจะเป็นอีกแบบนึงนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ มันจะไม่ใส่มะขามแต่มันกลมกล่อมครับ อืมนี่ไม่ใช่แกล้งยอตัวเองนะครับ มันอร่อยจริงๆ
เป็นน้ำมะขาม
น้ำมะขาม
นอก
น้องพูไปไหนแล้ว ทุกอย่างเราอยู่ที่น้ำจิ้ม
นะใช่ใช่ถ้าน้ำจิ้มอร่อยก็อร่อยครับ แล้วก็ปูมันสด แต่บางช่วงจะได้ทานปูใหญ่นะครับ แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ไม่ใช่หน้าปูนะครับ ขนาดปลาหมึกยังไม่มีเลยช่วงเนี้ยปลาหมึกในทะเลครับ หาไม่ได้ช่วงเนี้ย คือมันไม่มีของครับช่วงนี้ในทะเลเหมือนกันครับ ไม่รู้มันไปแอบอยู่แถวไหนนะครับ ปูปลาหมึกพวกนี้ครับ มันอาจจะไป
เมื่อวานซืนที่ลูกค้าไปตกหมึก ไปกันห้าสิบคนได้มาหกตัว
ได้กี่ตัวแล้วพี่
หกตัว
ห้าสิบคนได้หกตัวนะครับ คิดดูครับ ปลาหมึกมันมันคงเป็นหน้าน้ำลึกแอบไปวางไข่วางอะไรพวกนั้นนะครับ ก็เลยมาอยู่แถวนี้ครับ อืม ครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเอาแค่ของฝั่งของคอนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ
โดนหนามเลย
บ๊ายบาย กินปูห้อยขาครับ
ไม่ไหวแล้ว
แข็งแล้ว
ไม่เลย
เนี่ย กินได้หมดเลย
ไหนไม่ไหนไม่ไหนเรื่อง
ผักของกิน ไม่ใช่ แต่นมมันกินไม่ได้นะหนูอะ ก็จะทำให้ก็เหนื่อย
จริงมันก็กินได้
เอากินได้เหรอ
ปูกินได้ทุกตัวเนี่ย
กินแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็คายไอ้นี่มันออก กากมันออก
ดูนี่เลย
หมูอะไรของจิ้มข้าว
เมื่อตอนเมื่อตอนเก้าโมงนั้นผมขับเรืออยู่ไม่ได้ยินโทรศัพท์นะ
อ๋อ
ครับขับเรือมาจากนู่นบางเบิดนู่นน่ะ ขับเจ็ตสกีมา
หลง
โอ้หลงเหรออืม
หาทางมาหาทางมา
ก็ บ้านเกาะเตียบถามเขายังอ่ะก็ถามเขาแล้วก็ ในรีสอร์ทในยกหมึก
หาทางมารีสอร์ทไม่เจอ
อ๋อ รีสอร์ทเขา ถามเขารู้หมด
เออถ้ำตรง
เลยไปน้ำธงใช่ไหม น้ำธงตรงสะพานปลานั้นก็เลยไป ไม่ไกลเท่าไหร่หรอก
ไม่ไกลอะ เอารถออกมา
อืม
ก็เดี๋ยวแวะไปเที่ยวอันนี้ก็ได้ครับเนินทรายแซนดูนะ รู้จักไหม เนินทรายที่สวยที่สุดในประเทศไทย
อ๋อมันทรายตรงนั้น
อ่าตรงนั้นแหละ
ทรายมันทรายตรงนั้น
ใครอยู่ชุมพรไม่บอกเขามั่ง
อะไรนะ
เนินทรายที่สวยที่สุดในประเทศไทย
แซนดูน
เคยเคยละเคย
เป็นหาดอะไรหาดจอมพลหรือหาดอะไรไม่รู้ ทรายตรงนั้นที่ที่หลวงเพใช่ไหม
ใช่
ที่ที่เจ้า
ใช่ใช่ใช่
ที่เจ้า
ใช่ โครงการส่วนพระองค์ก็มีครับ
มารีสอร์ทแล้ว
จันทิมารีสอร์ทค่ะ อยู่หาดบางเบิดค่ะ
เดี๋ยวถ้ามาเที่ยวหน้าได้ไปสปีดโบ๊ทครับ ถ้าไปเกาะทะลุนะ มีสปีดโบ๊ทบริการ ครับ ถ้าปูไม่พอมาเอาได้นะครับนี่ครับ มี spare อยู่ เอาไปเติมเลยไหมทางนู้นหมด ไปใส่เขาเรากินไม่เยอะ
กินกินเยอะนะ
กินไปเรื่อยๆครับ
อืมยังสิเขาก็ยังตรงนี้ยังไม่ถามเลย
ค่ะ คุณพี่ค่ะนี้ยังมีอีกเยอะเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้
กินเรื่อย
โอ้พอแล้วค่ะพี่ พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวนี้กุ้งเลย หนาว
อ่าแล้วตัวเล็กทำไมไม่กินซะล่ะไปเล่นโทรศัพท์
เขาไม่ค่อยกินไม่ไม่กินอาหารทะเล
อ๋อ
กินเป็นปลาอย่างเดียวนอกนั้นกิน
พักกัน
กินแล้ว กินกับน้ำจิ้มเนี่ย
โอมาปะ
ดูตัวแค่นี้ก็มีไข่นะ
รอบหน้าพี่แจ๋วมามามา
อืม
เองใช่ป่ะ ได้มาอีกไหมเนี่ย สามเดือนมาอีกแล้ว
ปูตัวแหล
โอ้โห
ตัวแค่นี้ก็มีไข่
ทีมันเราไม่
ก็บอกแล้วให้มาจบทีเดียว
ยังไม่ได้มาน้อยอีก
คราวหน้าจะมากันแล้วจะทำอะไรบ้างอ่ะ
มาเที่ยวนี่เลย
ที่ไหน
ไม่ไม่ เกลือ เออ ถ้าพอพา ที่เดียวกันปะวะ
หืม
มะพร้าวเลย
เอา
ลากเหรอ ฝนตกเหรอ
เล็กไข่
อันตราย
นี่
น้องไปไม่ได้
เลยไม่มีอะไรเราก็เปิดเราเปิด ที่ไหนนี่นี่นะให้
วัดนี้เขาก็เที่ยวกันนะครับวัดวัดพระแอดเนี่ย เลยมาเมื่อกี้ ไหว้พระองค์ผาด้านบนเขาโน้นสวยจุดชมวิว ไปไหว้พระหลวงพ่อประเสริฐ
เคยมาก็คือเคยมาตรงวัดนี่แหละค่ะ
ไปแล้วใช่ไหม
กินข้าวเลย
ไป แล้ว รอกุ้ง
อะไรเรื่องพูดเลยว่าไว้ทำไมไม่ได้กิน
เดี๋ยวมาโชว์กล้องไปนึง
มัน กินง่าย มันรู้ได้ไง
ที่ไม่ไปทานด้วยกันนะคะ
เออ
นี่ครับกุ้งครับ
กุ้งอะไรอ๋อกุ้งนี้ใช่ไหม กุ้งไม่เรียกอะไร
อันนี้น้ำจิ้มครับ
กุ้งอย่างเดียวโอเค
พี่คะพี่แบ่งกุ้งไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เรากินกันบ่อยแล้ว
ไม่ยอมไม่มาทานบอกว่าทานแล้ว
โทรศัพท์ดัง
ฮัลโหลค่ะ
รวมเลย รวมเลยเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อัน
ก็คุยแล้วพอดีเขาเพิ่มขนาดนะคะเขาเพิ่มขนาดแล้วเขาก็ เปลี่ยนแบบเปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลยอะค่ะแล้ว เห็นเขาเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปบอกอีกรอบนึงเพราะว่าตอนนี้เห็นเขาคุยกับใคร
จะหลุดนะไม่ใช่น้องปูมันถึงมันน่ากลัว อ่ะอ่ะ
ดีดีอะไรนะ ดีเจเหรอ เจ ดี เจ อะไร เจ เจ ค่ะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวรอเพราะตอนนี้พอดีเขาไปฝรั่งเศสยังไม่กลับเลยค่ะ
อ่ะนั่ง นั่งนั่งไปนั่งเลยน่าเสียว
อ่า
ตกเลยนะ
เอาลงไป
ก็เขาก็เพียงแค่เปรียบเทียบแค่นั้นแหละค่ะ